ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งครับผมอ้ำ ซี แอล อะไหล่ยนต์ครับอ่าวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าชื่อว่าปั๊ม เอ ซี นะครับอ่ามาดูตัวแรกปั๊ม เอ ซี Toyota อาร์ เอ็น ยี่สิบห้า Hilux สิบสอง อาร์ นะครับรหัสมัน ดี ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับสองร้อยบาทถัดมาจะเป็น Toyota หนึ่ง เอส สอง เอส นะครับ ดี ดับเบิลยู หนึ่งห้าหนึ่ง สองร้อยบาทถัดมาจะเป็นปั๊ม เอ ซี ของ Nissan จี เอ สิบหก นะครับรหัสมัน เอ็น พี แปดสี่สี่ นะครับสองร้อยบาทถัดมาจะเป็น Nissan แอล สิบแปด นะครับ ดี ดับเบิลยู สองศูนย์สอง นะครับสองร้อยบาทถัดมาจะเป็น Mazda หกสองหก นะครับรหัสมัน ดี ดับเบิลยู สามหนึ่งสอง สองร้อยบาทถัดมาจะเป็น Mazda สามสองสาม ซีดาน ดี ดับเบิลยู สามสามสอง นะครับสองร้อยบาทถัดมาจะเป็น Mitsu E สองพัน นะครับปี แปดห้า สี่ จี หกสอง ดี ดับเบิลยู ศูนย์หนึ่งแปด สองร้อยบาทถัดมาจะเป็น Suzuki เอส เอส สี่สิบ แปดสิบ นะครับ ดี ดับเบิลยู สี่ห้าห้า สองร้อยบาทนะครับอ่าปั๊ม เอ ซี มันจะมีหลายรุ่นนะฮะถ้า แบบไม่ชัวร์ก็ส่งภาพมาทาง ไลน์ หรือ Inbox มาทาง Facebook นะฮะจะดีกว่านะส่งภาพมานะครับสนใจติดต่อ
ซี แอลอะไหล่ยนต์ ซี แอลอะไหล่ยนต์